ฝนมาแล้วครับ วันนี้ฝนมาแล้ว ครับบ่ได้เฮ็ดเวียกดอก ออกมาว่าสิ ออกกำลังกายจักเล็กจักหน่อย <laughs> บ่ได้ออกครับ ครับ ฝนฝนกำลังลงนะครับ อ่า มีฝน ครับหลายมื้อแล้วบ่ตกนะครับ หลายมื้อแล้ว ห้วยคันเมืองนี่ ผมว่าเป็นอาทิตย์หนึ่งละครับนี่เพิ่งมันตกครับ เอายังดีครับต้นไม้ต้นตอกแถวรอบสระที่ปลูกไม้ก็พอสิได้ อ่า ชุ่มเย็นแน่เปียกน้ำแน่นะครับ ฝนมาแล้วครับ เป็นยังได้บ้านนี้ เพราะว่ามันห่อนมาหลายมือนะครับ ฮะก็ให้หน้าโคกเขาได้น้ำเนี่ยครับ แหงเบิดละหน้าโคกนะครับ อ่าบริเวณนะครับ รอบๆเสียง ออกบ่ได้ครับว่าสิเฮ็ดเวียกก็ ไปเฮ็ดได้น้อยหนึ่ง ครับ โอ้ ครับ ว่าสิทางปลาจากต้นไม้ ทางสาแถวมันพุ่มมันครับ จะได้บางหน้ากกเดียวว่าจะได้เฮ็ดหยังว่าสิ ได้หญ้าออกคอยเอาฝุ่นมาใส่นะครับ ครับปลูกผ้าแวนสี่หาต้น เอาลงไว้ ติดกับติดบ่ติดก็แล้วนะครับ เพราะว่ายามฝนนี่บ่มีปัญหายามแล้งนี่มัน บางทีเนาะหดน้ำบ่ทันนะครับ เอ้ย <laughs>